ฮัลโหล ฮัลโหล วันนี้มีที่ดินแปลงสวยมานำเสนออีกแล้วจ้า ในพื้นที่ 8 ไร่ 2 งาน 20 ตารางวา อยู่ที่ตำบลตะพง อำเภอแกลง จังหวัดระยอง เจ้าของเขาขายในราคาไร่ละ 1.8 ล้าน หรือว่า 1,800,000 บาทนั่นเอง มีไฟฟ้าให้พร้อมเลยนะจ๊ะ แล้วก็ติดถนน นี่หน้าที่ของเราติดถนนเลยนะครับ เดินทางสะดวกสบายนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนได้ทันที ที่สำคัญมันใกล้ทะเลมากๆนะฮะนี่แดดร่มลมตกชมวิว ชมทะเลสวยงามนะครับ แล้วก็ไปหาที่ของเราใช้ระยะเวลาเพียงแค่ 4 นาทีถึงที่เราเลยครับผม นี่ตามที่ปักหมุดเลยครับผมแน่อยู่ในย่านชุมชนด้วยนะจ๊ะ สะดวกสบาย ไม่เปลี่ยวมีเพื่อนบ้านนะครับ ทุกอย่างครบครันเลย หรือว่าเราจะตั้งต้นจากถนนสุขุมวิทก็ได้ครับผม นี่ถนนสุขุมวิทนะ เลี้ยวเข้าปากซอยนี้เลยนะครับตึ๊บ ใช้ระยะเวลามาถึงที่เราเนี่ย แค่ 1 นาทีเองนะครับ นี่ และนี่คือวิธีการมาครับผม นี่เลี้ยวเข้าซอยเข้าไปครับตึ๊ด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 ถนน2เลนนะครับ เป็นถนนคอนกรีตนะ นี่ใช้ระยะเวลาเพียงแค่ 1 นาที เพราะฉะนั้นขอเพิ่มสปีดความเร็วนะครับ แล้วก็เจอแยกแรกก็เลี้ยวขวาจ้า พอเลี้ยวขวาปุ๊บ พื้นที่ที่ของเราก็คืออยู่ทางซ้ายมือนั่นเองครับผม นี่ เดี๋ยวจะให้น้องบี ลงไปดูพื้นที่จริงเลยดีกว่านะครับ เชิญจ้าน้องบีจ๋า
สวัสดีค่ะเบลเวอร์บียินดีต้อนรับค่ะ วันนี้พามาชมที่ดินราคาว้าวว้าวว้าวนะคะ ที่จังหวัดระยองค่ะ วันนี้เรามาชมที่ดินเปล่านะคะ แปลงสวยมาก เดี๋ยวเราลงไปดูกันนะคะว่า ที่ดินแปลงนี้จะว้าวยังไงนะคะ มาติดตามชมกันเลยค่ะ
อย่างที่บอกเลยครับว่ามันว้าวจริงๆ เพราะอยู่ในเมืองระยองเลยนะแน่ และที่เห็นเป็นบ่อนั้นก็คือ เนื่องจากเจ้าของเนี่ยเขาให้เช่า แล้วคนเช่าก่อนเนี่ยเขาทำเป็นบ่อปลานะครับผม เป็นบ่อน้ำลึกขนาด 1 เมตร กินพื้นที่ประมาณ 4 ไร่ครับ อีก 4 ไร่เป็นพื้นที่ดินธรรมดานะ เจ้าของเขาเลยขายในราคาไร่ละ 1,800,000 บาท แต่ถ้าบางคนบอกว่าฉันไม่ต้องการน้ำได้เลยครับ เจ้าของเขาใจดีครับ บอกว่าอย่างนั้นจะถมให้ก็ได้ แต่ถ้าถมเนี่ยขอคิดราคาเป็นที่ไร่ละ 2.5 ล้านบาท นะฮะ แล้วก็ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อมาที่ ID Line นะครับผม 0626089065 ติดต่อคุณเบลนะครับ หรือว่าจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0626089065 เบอร์เดียวกับ ID Line เลยครับ ที่สวยๆนะครับ อยู่ในตัวเมืองระยองเลยนะฮะ ทุกอย่างสะดวกสบายอยู่ในชุมชนมีเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แล้วก็ยินดีร่วมงานกับนายหน้าทุกท่านนะครับผม เรายินดีมากๆนะครับ ถ้าท่านติดทุนนะฮะ เราพร้อมที่จะร่วมงานด้วยครับ ที่สวยๆอย่างนี้นะครับ ใกล้ร้านอาหาร ใกล้แหล่งชุมชน มีเพื่อนบ้าน เหมาะมากกับการลงทุนทำโฮมสเตย์ทำรีสอร์ท หรือว่าทำบ่อปลาต่อก็ได้นะครับ แล้วจะหาว่าเบลเบอร์บีมีที่ดีๆแล้วไม่บอก